สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ananya6599 นะคะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์เรื่องราวความรักของคนมีคู่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพิจิกนะคะ คุณชาวราศีพิจิกคะ คุณคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึง 15 ธันวาคมนะคะ สำหรับผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิกก็สามารถรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้ค่ะ หากใครยังไม่แน่ใจนะคะว่าท่านเกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือเปล่า ก็ สามารถเข้าไปเช็คที่ลิงก์ที่อาจารย์ปักไว้ให้ข้างล่างได้ค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คุณพิจิก เรื่องราวที่ผ่านมาก็ พลังงานคุณก็หนักๆอยู่นะคะ ในเรื่องราวของความรัก ในเรื่องราวของชีวิตคู่ นะคะ เรามาดูกันว่าเดือนตุลาคมนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกคุณได้ The Lovers ใบที่สองค่ะ The World ใบที่สาม The Tower ใบที่สี่ The Magician ฉันขอเรียงไพ่นิดนึง นะคะแล้วใบสุดท้ายคุณได้ The Fool ชาวแมงป่อง คุณ แรงไม่หยุดยั้งเลยนะคะ ในเรื่องราวความรักคุณก็แรงไม่หยุดยั้ง ชาวแมงป่องคะเดือนนี้ คนที่มีคนรักและคู่ครองอยู่แล้วอ่ะ คุณมีเสน่ห์ คุณ กำลังมองหาอะไรใหม่ๆอยู่ใช่ไหม นะคะ คุณรู้สึกว่าความรักที่คุณมีอยู่อ่ะมันเป็นความรักที่ดีมันงดงาม ตัวคุณเองค่ะเพียบพร้อมแล้วในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นมันทำให้คุณน่ะ อยากจะก้าวออกไปหาอะไรที่มัน สดใหม่ เสมอ เพราะว่าตัวคุณน่ะ มันเหมือนกับสุกงอมอะค่ะเดือนนี้คุณจะมีความรู้สึกอย่างนี้นะคะ ให้ออกมาเพื่อจะเตือนคุณว่าไอ้ความสุกงอมนั้นน่ะคุณต้องระมัดระวังนะเพราะว่าตัวคุณน่ะนี่คือความรู้สึกในความสัมพันธ์ของคุณ คุณจะหาเรื่องเขาอะทั้งที่จริงๆแล้วอะคู่รักของคุณนะคะความรู้สึกของเขาอะเขายังรักคุณอยู่นะคะรักมากด้วยแล้วมันเป็นความรักที่เขาพยายามทนุถนอมและประคับประคองไปกับคุณแต่เสน่ห์อันเหลือล้นเหลือแรงของคุณนะคะมันชักนำและชักจูงอะให้ใครบางคนอะเข้ามา หาคุณ เข้ามาแจกขนมจีบ เข้ามา flirt ใส่คุณ เข้ามาทำให้คุณน่ะ รู้สึก อยากจะมีช่วงเวลาพิเศษ อยากจะกลับไปมีช่วงเวลาที่แบบมีโปรโมชั่น รู้สึกอมยิ้ม รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ และในใครบางคนคนนั้นนะคะ ที่จะเข้ามาน่ะ รู้สึกว่าเขาอ่ะจะทำให้คุณตื่นเต้น เร้าใจ เร้าความรู้สึกของคุณได้มาก และน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะ ถ้าเขาไม่อายุน้อยกว่าคุณน่ะ เขาก็จะทำให้คุณน่ะรู้สึกกลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้คุณน่ะ หลงทิศหลงทางไป ในเดือนนี้คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ในชีวิตคู่ของคุณนะคะ มัน จะมีปัญหา นะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะ ขอให้คุณมั่นใจนะว่า คู่ครองของคุณน่ะ คุณคนพิจิก เขายังรักคุณอยู่นะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นพ่อแมงป่องแม่แมงป่องที่ทรงเสน่ห์ ขนาดคนรักของคุณน่ะเขายังไม่คิดอยากจะไปไหนเลยนะ แต่ถ้าเขารู้ว่าคุณน่ะ ไป หว่านเสน่ห์หรือไป flirt กับคนอื่น หรือมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วคุณไม่ตัดสัมพันธ์น่ะ หรือคุณยังจะอยากจะลองดูเช็คเรตติ้งของคุณนะคะ อาจารย์บอกได้เลย เขาไปแน่ค่ะ เพราะไพ่เขาพร้อมจะไปแล้วนะ ถ้าคุณน่ะยังทำให้เขารู้สึกว่า ความรักอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องเป็น choice หรือจะมีใครเข้ามาเติมอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เขาก็จะ มองแล้วว่าถ้าคุณยังไม่มั่นใจว่าเป็นเขา เขาจะเดินจากไป แต่ถ้าคุณมั่นใจแล้วว่าเป็นเขาบอกได้เลย เขาจะยังอยู่กับคุณ เขายังไม่คิดจะไปไหนนะคะ เพราะว่าจิตใจของเขาอ่ะ เขามีแต่คุณ มีแต่ตัวคุณนี่แหละค่ะ ที่เขารู้สึกว่า หาเรื่องอยู่ตลอดเวลาเลย เนี่ย หาเรื่องว่าจะ ไม่รักกันจริง หรือรักกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังจะบอกว่า ไม่สนใจ ไม่ได้คิดว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือมีอะไรไปด้วยกัน คุณจะค่อนข้างออกแนวโวยวายนะคะเดือนนี้ ลักษณะของคุณอยู่แล้วค่ะ คุณพิจิก นะคะ เพราะว่าคุณกล้า และแกร่งและก็เก่ง และคุณก็พร้อมที่จะต่อยคนอื่นนะคะ ก็ นี่คือลักษณะเฉพาะของคุณ ซึ่งคุณก็มีทั้งความร้ายและความน่ารัก ในตัวของคุณนะคะ คนถึงได้รักได้หลงคุณชอบคุณนะคะ คุณน่าค้นหาค่ะ และเดือนนี้ไพ่บอกว่าสถานการณ์ที่คุณจะเจอ ในอนาคตคุณจะต้อง balance ให้ได้เลยนะ ถ้าคุณไม่ balance เนี่ยคุณหลุดแน่ๆ เพราะไพ่สรุปของคุณเนี่ยค่ะ มันคือไพ่ของการที่คุณจะต้องเลิกลา แยกย้ายกันไปนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องประคับประคองสถานการณ์นี้นะคะ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาจันบอกได้เลย คนที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างพวกคุณเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ตัวจริงนะคะ เป็นตัวหลอกนะ ถึงคุณจะมองว่าโหดีเหลือเกินแบบสมบูรณ์แบบนะคะทำให้คุณรู้สึกว่า มันน่ารัก มันน่าจะใช่ พูดอะไรก็ดูดีไปหมด คิดอะไรก็ดูฉลาด ไม่ใช่ค่ะ เขาเป็น The Magician นะคะ คนของคุณนะคะ ถูกต้องแล้ว นะคะ ฉลาดก็จริงค่ะ แต่ฉลาดแกมโกงนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ของคุณค่ะในเดือนนี้ นะ ตัวคุณเองอะไม่ค่อยปกติอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจของคุณจะผิดพลาด ถ้าตัวคุณปกติแล้วคุณทุกอย่างคุณโอเค แล้วคุณมาเจอ The Magician อะอาจารย์จะบอกให้คุณไป แต่คุณอะไม่ปกติการตัดสินใจของคุณอะจะผิดพลาดในเดือนนี้ และไพ่ก็บอกแล้วว่าคนที่เขาเข้ามาน่ะ เขามาหลอกให้คุณรัก หรือเขาหวังแค่เพียงอะไรบางอย่างจากคุณ ผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ อาจจะเป็นแค่ one night stand หรืออะไร แต่ถ้าคุณบอกว่า คุณ happy แต่คุณก็ happy ไม่ได้แล้วไหมเพราะคุณมีคู่แล้วคุณไม่ใช่คนโสดนะคะ ก็ให้คุณพิจารณาแล้วกันค่ะนะเพราะไม่งั้นผลที่ตามมามันก็คือสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบเพราะไพ่บอกแล้วนะคะ ว่าคุณอ่ะ อาจจะต้องเลิกลากันแยกกันอยู่นะคะ หรือปลดปล่อยให้ชีวิตคู่ของคุณนะคะต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระไม่มีพันธะต่อกันนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะใครบางคนที่รู้สึกว่าปัญหามันหนักแล้วมันรุมเร้าอะค่ะ คุณก็ ลองแยกกันอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะแยกเตียงนอนกันนะในช่วงเดือนนี้นะคะ เพราะพลังของคุณมันไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่เนาะแล้วก็ อาจารย์อยากให้คุณนะคะลองทบทวนในหลาย ๆ เรื่องนะ ว่าคุณจะ ไปในทิศทางไหน นะคะ เพราะว่ามันจะมีคุณพิจิกบางคนนะคะตัดสินใจที่จะ ออกไปสู่โลกใบใหม่นะคะ สุดท้ายนี้ก็แล้วแต่คุณในเรื่องราวของความรัก เพราะว่าถ้าคนที่แต่งงานแล้วอะเรื่องนี้ขอให้เป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะคิด คุณคิดได้ค่ะ แต่อย่าเพิ่ง action นะคะ มันเป็นอารมณ์ค่ะ คิดให้รอบคอบ ดูให้รอบคอบก่อนนะคะ คุณพิจิก เพราะว่าตัวคุณนะคะ แรง ร้อนแรงนะคะ ก็ระมัดระวังตัวนิดนึงนะในเดือนนี้ ท้ายนี้ค่ะอาจารย์ก็ขอให้ชาวพิจิกกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องของอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ